เรื่องราวดราม่าเหมือนจะอยู่คู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ หลังจากจบกรณีของเมสันกรีนวูดไป ล่าสุดแอนโทนีก็กลายเป็นหนึ่งคนที่กำลังถูกกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกายแฟนเก่าของเขา เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง เกิดอะไรขึ้นบ้างณเวลานี้ เราพาทุกคนไปเจาะดราม่าของแอนโทนีไปด้วยกันในเกมเองละเลงข่าวครับ ดูเหมือนว่าเราเลดอาร์มี่จะไม่ได้ปวดหัวแค่เรื่องในสนามซะแล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องนอกสนามก็ทุกข์หนักไม่แพ้กันโดยเฉพาะเรื่องราวของบรรดาปีกขวาอย่างเช่นเมสันกรีนวูดที่เคยถูกตั้งข้อกล่าวหาเรื่องทำร้ายร่างกายกับข่มขืน พวกเขาก็เพิ่งจะเคลียร์บทสรุปของเรื่องนี้ได้ไม่นานนะครับ หรือจะมีกรณีของเจดอนซานโชที่กำลังมีปัญหาจากการตอบโต้กับเอริกเทนฮากแต่ที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือสถานการณ์ของปีกขวาตัวหลักอย่างแอนโทนีที่ถูกกล่าวหาจากบุคคลที่อ้างว่าเป็นอดีตแฟนเก่าอย่างกาเบร่าคาเวเลนที่ยืนยันว่าเธอนั้นเคยถูกแอนโทนีทำร้ายร่างกายอย่างหนักทั้งในบราซิลและแมนเชสเตอร์ซึ่งหลาย ๆ เรื่องที่เธอคนนี้เล่าเนี่ยนะครับหากมันเป็นจริงบางทีแอนโทนีอาจจะเป็นนักฟุตบอลอีกคนที่อนาคตของเขาอาจจะต้องดับวูบไปก็ได้ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นตรงนี้ครับ สาวลึกลับออกโรงแฉแอนโทนี เอริกเทนฮากเลือกดึงแอนโทนีมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในซีซั่นก่อนด้วยราคา 82 ล้านปอนด์ โดยตั้งความหวังว่าแข้งรายนี้จะเพิ่มมิติเกมรุกทางฝั่งขวาให้กับทีมของเขาได้ ซึ่งซีซั่นก่อนครับแม้มันไม่ได้พีคที่สุด แต่ผลงานก็พอจะรับได้ครับ โดยแอนโทนีลงสนามไป 47 เกม ยิงไป 10 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ มันก็พอเป็นกราฟผลงานที่พอจะพัฒนาต่อไปได้นะครับจนกระทั่งเดือนมิถุนายนปี 2023 มีหญิงสาวคนหนึ่งนามว่ากาเบล่าคาวาลินออกมาแฉแอนโทนีด้วยข้อกล่าวหาที่รุนแรง แต่ก่อนจะไปเจาะลึกถึงข้อกล่าวหาเหล่านั้น เราจำเป็นต้องรู้จักผู้หญิงคนนี้ก่อนครับว่าเธอคือใคร กาเบล่าเธอทำอาชีพเป็นดีเจครับ เป็นนางแบบ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ ปัจจุบันกาเบล่าอายุเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้น โดยปัจจุบันนั้นเธอมีผู้ติดตามในอินสตาแกรมราวๆ 500,000 คน ซึ่งมีการเปิดเผยว่าเธอเคยมีความสัมพันธ์ในฐานะแฟนกับแอนโทนีตั้งแต่ปี 2021 แบบไม่เปิดเผย ทั้งคู่เริ่มออกเดทสมัยที่แอนโทนียังเล่นให้กับอาแจ็กซ์นะครับ พวกเขาพักด้วยกันในเมืองอัมสเตอร์ดัม ก่อนที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะในปี 2022 จนกระทั่งดราม่าของทั้งคู่ได้เริ่มต้นขึ้นครับ ดราม่าตรงนี้เกิดจากการเปิดเผยของสื่อบราซิลอย่างโกโบที่รายงานว่าแอนโทนีโดนกาเบล่าคาวาลินแจ้งความต่อตำรวจซาเปาโลว่าเธอถูกแอนโทนีทำร้ายร่างกาย และเรื่องราวหลังจากนี้อยากให้ทุกคนฟังหูไว้หู และให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ ตามคำกล่าวอ้างของกาเบล่าครับ เหตุการณ์ทำร้ายครั้งแรกเกิดขึ้นเดือนกรกฎาคมปี 2022 หลังเธอบอกเลิกกับแอนโทนีที่ไนท์คลับเมืองซาเปาโล เธอระบุว่าเคยโดนแอนโทนีกับพนักงานรักษาความปลอดภัยในไนท์คลับดึงตัวขึ้นรถด้วยการกระชากผม ในขณะที่เธอตั้งครรภ์ได้ 17 สัปดาห์ ก่อนที่กาเบล่าจะให้การว่าเธอแท้งลูกในเดือนกรกฎาคม แต่ไม่ได้เผยถึงการแท้งครั้งนี้ครับว่าเป็นผลกระทบจากการโดนแอนโทนีทำร้ายร่างกายโดยตรงหรือไม่ แต่1เดือนต่อมาครับในขณะที่แอนโทนีกลายเป็นนักเตะปีศาจแดง กาเบล่าได้กลับมาคบกับแข้งรายนี้อีกครั้ง พวกเขาคิดว่าทุกอย่างหลังจากนี้น่าจะโอเคแล้ว จนกระทั่งต้นปี 2023 ครับ เธออ้างว่าแอนโทนีได้หวนกลับมาทำร้ายร่างกายเธออีกครั้ง คราวนี้มันรุนแรงมากนะครับ ถึงขนาดที่ซิลิโคนจากการทำศัลยกรรมนั้นหลุดออกมา แถมมันทำศีรษะของเธอแตกอีกด้วย จนแอนโทนีครับต้องพาเธอไปรักษากับทีมแพทย์ของปีศาจแดง ก่อนจะเดินทางกลับไปรักษาตัวที่บราซิลแถมยังมี detail เรื่องของการทำร้ายร่างกายเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นการโดนแอนโทนีพังมือถือเพราะไม่ต้องการให้เธอติดต่อโลกภายนอก แถมยังมีการทำแก้วแตกบาดนิ้วมือของเธอ รวมถึงยังมีการกักขังหน่วงเหนี่ยวด้วย อีกทั้งยังมีการหึงหวงเกินเหตุ โดยมีกลุ่มคนใกล้ชิดเช่นแม่และกลุ่มเพื่อนของเธอเป็นพยานรู้เห็นเหตุการณ์ครับ ในเดือนพฤษภาคมครับ กาเบล่าตัดสินใจเดินทางกลับประเทศบราซิล โดยไม่ได้บอกแอนโทนี ซึ่งเธออาศัยช่วงจังหวะที่แอนโทนีกำลังโฟกัสกับการลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมชนะบอร์นมัธ 1-0 การที่เธอทำแบบนี้น่ะนั่นเป็นเพราะว่าแอนโทนีนั้นมีอาการหึงหวงรุนแรงครับพร้อมกับข่มขู่ว่าตัวเขาเนี่ยรู้ว่ากาเบล่ากำลังมีคนอื่นและถ้ามีเขาจะฆ่าทิ้งซะกาเบล่าให้การกับตำรวจว่าแอนโทนีมีอาการหึงหวงรุนแรงควบคุมอารมณ์ไม่อยู่นะครับแต่ยังชอบพูดว่าตนจะฆ่าตัวตายเวลาทะเลาะกันเช่นเดียวกับการขู่ฆ่าและกาเบล่าเองก็ต้องการให้ตำรวจรับทราบเรื่องนี้เพราะแอนโทนีมีกำลังทรัพย์มากพอที่จะหาอาวุธมาทำร้ายตัวเองรวมถึงทำร้ายตัวเธอได้ด้วยครับอย่างไรก็ตามครับในช่วงไทม์ไลน์ที่กาเบล่าแอบอ้างนั้นมันคือช่วงเวลาที่แอนโทนีอาศัยอยู่กับครอบครัวของเขานั่นก็คือภรรยาอย่างโซลารินซิลวากับลูกชายอีกคนครับตอนนั้นหลายคนก็เลยงงๆว่าแล้วกาเบล่ากับแอนโทนีคบกันด้วยความสัมพันธ์แบบไหนเป็นการแอบอ้างหรือเปล่าแอนโทนีจึงออกแถลงการในเดือนมิถุนายนครับโดยปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวหลังจากมีการยื่นเรื่องร้องเรียนต่อตำรวจในซาวเปาโลซึ่งพอไม่มีหลักฐานชัดเจนเหมือนกรณีกรีนวูดก็ทำให้เรื่องราวดังกล่าวหายเงียบไปพักใหญ่เลยครับก่อนที่เรื่องราวนะครับมันจะหวนกลับมาอีกครั้งเมื่อฤดูกาลใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นระเบิดตุ้มอย่างแอนโทนีก็ตามมาครับหลังจากกรีนวูดเปิดตัวเกตาเฟ่นั่นหมายความว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับปีศาจแดงก็เคลียร์ปัญหานี้ได้สำเร็จในเบื้องต้นหลังต้องทนคาราคาซังราวๆ2ปีแต่ว่าถัดจากนั้นแค่เพียง1วันครับปัญหาใหม่ก็ต่อคิวมาหาพวกเขาทันทีโดย UOL ครับสื่อบราซิลระบุว่าคาวาลินกลับมาอีกครั้งพร้อมหลักฐานมากมายว่าเธอถูกแอนโทนีทำร้ายร่างกายมันจะเป็นรูปภาพบาดแผลนิ้วมือที่ถูกทำร้ายจนเห็นกระดูกที่เป็นผลพวงจากการกระทำของแข้งรายนี้รวมถึงข้อความที่แอนโทนีส่งมาข่มขู่เธอมีทั้งข้อความเสียงที่แข้งรายนี้ส่งมาขอโทษเธอมีการกล่าวลากาเบล่าโดยตามความกล่าวอ้างของเธอนะครับแอนโทนีทำลายมือถือถึง2ครั้งและพยายามกระชากเธอขึ้นรถถึง2ครั้งแถมเธอยังโดนทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าในขณะที่ยังตั้งครรภ์พร้อมโดนข่มขู่ว่าจะผลักเธอออกจากรถตอนที่แอนโทนีขับรถด้วยความเร็วสูงอีกทั้งยังมีการเปิดเผยจากกาเบล่าว่าแอนโทนีมีอาการหึงหวงเกินควบคุมได้ตัวอย่างเช่นครั้งหนึ่งครับแข้งรายนี้เคยโกรธเธอมากๆหลังพบว่ากาเบล่าเคยไปกดไลค์และคอมเมนต์โพสต์ของเนย์มาร์เมื่อ4ปีที่แล้วเรามาดูตัวอย่างของคำให้การของกาเบล่านะครับกาเบล่าบอกว่าแอนโทนีล็อกประตูบ้านและไม่ยอมให้ฉันออกไปข้างนอกเขาทำลายข้าวของของฉันและหยิบพาสปอร์ตของฉันไปแม่และพ่อเลี้ยงของเขาถึงกับขังเขาไว้ในสนามฟุตบอลเขามีสนามฟุตบอลอยู่ในห้องนั่งเล่นมีรั้วล้อมรอบเขาอารมณ์เสียพยายามจะออกจากสนามด้วยวิธีต่างๆแถมมีการขว้างฟุตบอลใส่ฉันและยังขว้างโทรศัพท์มือถือใส่ฉันด้วยเขาบอกว่าเขาจะฆ่าฉันและเขาจะฆ่าตัวตายนี่คือคำกล่าวอ้างของกาเบล่านะครับซึ่งเรื่องราวและหลักฐานทั้งหมดที่เรากล่าวมานะครับนอกจากจะถึงมือสื่อแล้วเนี่ยมันยังถึงมือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ซาวเปาโลในบราซิลและแมนเชสเตอร์ในอังกฤษอย่างเป็นทางการแล้วด้วยครับจากนั้นเนี่ยนะครับทีมชาติบราซิลเลย take action ด้วยการตัดชื่อแอนโทนีออกจากเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะพบกับโบลิเวียและเปรูเพื่อทำการสอบสวนเรื่องนี้ให้ละเอียดครับและพอดราม่ามันหนักขึ้นเรื่อยๆครับแอนโทนีเนี่ยก็ไม่อาจจะอยู่เฉยได้ครับเขาออกมาแถลงผ่านอินสตาแกรมโดยมีใจความว่าด้วยความเคารพต่อทุกๆคนผมจำเป็นต้องกล่าวต่อสาธารณะเรื่องข้อกล่าวหาที่เป็นเรื่องเท็จตอนนี้การสืบสวนอยู่ภายใต้การคุ้มครองของความยุติธรรมผมไม่อาจพูดถึงเนื้อหาของมันได้แต่ผมพูดได้อย่างเต็มปากว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดไม่มีความจริงเลยและความสัมพันธ์ของผมกับกาเบล่าคือการผิดกันทั้งสองฝ่ายแต่ผมไม่เคยทำร้ายร่างกายหรือแสดงอาการก้าวร้าวส่วนถ้าเธอจะพูดถึงข้อกล่าวหาหรืออะไรต่างๆที่มันแตกต่างกันผมจึงอยากจะปฏิเสธผมเชื่อมั่นในการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการพิสูจน์หลักฐานเพื่อเปิดเผยความจริงถึงความบริสุทธิ์ของผมนี่คือคำยืนยันจากแอนโทนีครับเขาระบุชัดเจนครับว่ากาเบล่านั้นให้สัมภาษณ์กับสื่อแต่ละครั้งพูดไม่เหมือนเดิมและเขายังยืนยันว่าหลักฐานต่างๆที่กาเบล่าใช้โจมตีเป็นหลักฐานที่ถูกสร้างขึ้นมาเพราะเขาไม่เคยทำร้ายร่างกายตามที่เธอแอบอ้างเลยแม้แต่น้อยอย่างไรก็ตามนะครับแอนโทนียอมรับว่าเคยมีปากเสียงกันจริงแต่ไม่เคยทำร้ายร่างกายส่วนเรื่องของแอนโทนีครับปกติเนี่ยเขามีแฟนสาวที่ชื่อโรซาลินซิลวาอยู่แล้ว แต่ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าโรซาลินนั้นได้ทำการหอบสัมภาระออกจากคฤหาสน์ที่อยู่อาศัยของทั้งคู่ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ทีมชาติบราซิลนั้นประกาศตัดชื่อแข้งรายนี้ออกจากทีมครับหลังจากเรื่องราวทั้งหมดมันสับสนอลหม่านครับก็ถึงคราวที่แมนยูไนเต็ดนั้นต้องออกแถลงการบ้างแมนยูบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับทราบข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นกับแอนโทนีและตั้งข้อสังเกตว่าตำรวจกำลังดำเนินการสอบสวนอยู่ในระหว่างรอข้อมูลเพิ่มเติมสโมสรจะไม่ให้ความคิดเห็นเพิ่มเติมแต่อย่างใดในฐานะสโมสรเรากำลังดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังโดยคำนึงถึงผลกระทบของข้อกล่าวหาเหล่านี้และการรายงานที่ตามมาอาจจะมีผลกระทบต่อเหยื่อจากการละเมิดด้วยครับนี่คือแถลงการของแมนยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าแถลงการอันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะตัดสินใจ drop แอนโทนีออกจากทีมเหมือนเคสของเมสันกรีนวูดหรือเปล่าแค่ยืนยันว่ารับทราบข้อกล่าวหาแล้วแต่ยังไม่ขอแสดงความคิดเห็นจนกว่าบางเรื่องราวจะได้รับการพิสูจน์ต่อมาครับคริสวิลเลอร์จาก Daily Mail เนี่ยออกมารายงานว่าแมนยูไนเต็ดนั้นได้ถูกกล่าวหาว่าพวกเขากำลังปกปิดเรื่องราวบางอย่างของแอนโทนีเพราะกาเบล่ายืนยันเองว่าในวันที่เธอโดนแอนโทนีทำร้ายเธอได้รับการรักษาจากทีมแพทย์ของปีศาจแดงแต่ทางฝั่งของยูไนเต็ดนั้นปฏิเสธคำกล่าวอ้างของกาเบล่าและบอกว่าคำกล่าวอ้างของกาเบล่านั้นเป็นเท็จก่อนจะยืนยันว่าแอนโทนีเคยขอทีมแพทย์1คนไปหากาเบล่าเพราะสิ่งนี้คือสวัสดิการปกติที่ยูไนเต็ดมอบให้กับตัวนักเตะทุกคนในทีมและพวกเขาปฏิเสธว่ากาเบล่าไม่ได้รับการรักษาจากเจ้าหน้าที่แพทย์ของสโมสรแต่อย่างใดเอ๊ะแปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับอย่างไรก็ดีครับก็ยังถือว่าโชคดีมากๆครับที่เรื่องราวดังกล่าวนั้นมันแดงขึ้นในช่วงพักเบรกทีมชาติเพราะมันยังพอมีเวลาให้ทุกฝ่ายได้ตัดสินใจถึงเรื่องนี้หากว่ายูไนเต็ดคิดว่าเรื่องนี้มันมีหลักฐานมากพอและสอดจะเป็นความจริงพวกเขาก็อาจตัดชื่อของแอนโทนีไม่เข้าไปมีส่วนร่วมกับทีมเหมือนกรณีของกรีนวูดครับแต่กับสถานการณ์ปัจจุบันแม้มันจะมีหลักฐานจากกาเบล่าแต่แอนโทนีก็ยืนยันว่านั่นคือหลักฐานที่ถูกสร้างขึ้นมาและยูไนเต็ดก็อาจตัดสินใจยืนเคียงข้างแอนโทนีในกรณีนี้ก็ได้ครับมันเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรครับเพราะว่ายูไนเต็ดนั้นคือสโมสรที่แคร์ภาพลักษณ์เป็นอย่างมากและถ้าพวกเขาตัดสินใจยืนเคียงข้างแอนโทนีแต่ตอนจบของเรื่องราวมันดันปรากฏว่าแข้งรายนี้กระทำความผิดจริงมันก็จะส่งผลต่อความเสียหายของสโมสรมหาศาลแน่นอนนะครับก็ต้องรอดูว่าพวกเขาจะตัดสินใจอย่างไรก่อนที่ช่วงพักเบรกทีมชาติจะจบลงแต่สำหรับแฟนบอลอย่างเรานะครับกรณีนี้เนี่ยยังไม่ชัดเจนนะอาจต้องเลือกฟังหูไว้หูเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเราจะรู้เองครับว่าใครกันแน่ที่พูดความจริงแล้วใครกันแน่เป็นคนโกหกแต่ณเวลานี้ครับแอนโทนีก็กลายเป็นจำเลยสังคมไปซะแล้วย้ำอีกครั้งนะครับณตอนนี้แอนโทนีเป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหาไม่ใช่ผู้กระทำความผิดยังไงก็อย่าลืมให้ความเป็นธรรมกับแอนโทนีด้วยและเช่นเดียวกันครับอย่าลืมให้ความเป็นธรรมกับคาเบล่าด้วยแล้วกันนะครับที่เห็นยังไงกับเรื่องนี้ลองคอมเมนต์กันมานะครับเราพยายามตามเรื่องนี้เต็มที่เลยครับเพื่อที่ให้การนำเสนอออกมารอบด้านและครบองค์ประกอบที่สุดเพื่อความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนั่นเองนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับฝากติดตามเกมเองเกมเองละเลงข่าวและขอบสนามด้วยวันนี้เกมเองไปก่อนสวัสดีครับ